ติดค้าง ติดหนี้ พูดเป็นภาษาอังกฤษว่ายังไง เราใช้คำกริยาว่า owe ครับ เช่น ฉันติดค่าอาหารเย็นคุณอยู่เท่าไหร่นะ Hey, how much do I owe you for dinner? อ๋อ ฉันคิดว่าคุณติดฉันอยู่ สามร้อยห้าสิบ บาทนะ Uh, I think you owe me three hundred fifty baht แล้วอย่าลืมเติม s ถ้าประธานเป็น he, she หรือ it เช่น ฉันค่อนข้างโมโหแพรหล่อนติดเงินฉันอยู่เยอะมากและไม่ยอมตอบข้อความฉัน I'm kind of annoyed with Pear. She owes me a lot of money and won't answer my texts. แล้วเรายังใช้อย่างนี้ได้ด้วย ฉันไม่เข้าใจว่าทำไมคุณถึงบอกเลิกฉันตลอดเลย คุณติดค้างคำอธิบายฉันอยู่นะ I don't understand why you broke up with me. You owe me an explanation.